ยามาฮ่าแกรนด์ฟีลาโน่ไดสตาร์ทเสียนะครับ จัดการเปลี่ยนใหม่ ก็รื้อหม้อกรองออก นะครับ ก็จะเห็นตัว วิธีการ เปลี่ยนง่ายๆ ต้องถอดหม้อกรองออก อ่าเปลี่ยนหม้อกรองออกมาก่อนนะ เราจะได้เปลี่ยนง่ายๆ อ่าเรายกหม้อกรองออกปุ๊บ อ่าเราก็ดึงเอ่อขันน็อตสองตัว อ่า แล้วก็ดึงออกมาได้เลย โอเคนะครับ ดูข้างใน โอ้ย เละอยู่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยครับช่าง อ่า ตัวนี้นะ อย่าลืมเอาโอลิงอันเก่าเอามาใส่ด้วยนะครับ โอเค ใส่โอลิง อ่า เสียบกลับเข้าไป ที่เดิม อ่า หมุนให้ตรง ให้ตรงกับรูที่ ที่ถอดออกมานะ โอเค จัดการใส่น็อตกลับเข้าไปที่เดิม หลังจากติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวประกอบแบตเตอรี่เพื่อที่จะลองสตาร์ทดูนะครับ หลังจากที่ใส่หม้อกรองแล้วใส่แบตเตอรี่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทำการสตาร์ท โอ้สตาร์ทติดง่ายๆเลย อ่า เดี๋ยวลองดับเครื่อง ดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่